สวัสดีครับโอปป้าอีสานมาแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาในรอบเช้านะครับ และสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในตอนเช้าวันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ความเป็นไปได้ครับที่เพจโอปป้าอีสาน เมื่อคุณฟังสดหรือฟังย้อนแล้วคุณอยากจะมีผลลัพธ์จากการเรียนในเพจโอปป้าอีสานนะครับ ขอให้คุณพิมพ์โต้ตอบกับเรานะครับ ทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ และเดี๋ยวโอป้าจะเข้ามาดูครับว่าใครพิมพ์ย้อนหลังนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะอัดไลฟ์สดไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับ วันนี้เกี่ยวกับ Good Mindset for You ตอนเช้านี้นะครับอ่าสวัสดีนะครับพี่เอ๋ยนะครับโหมาแต่เช้ามากเลยนะครับว่าเรามีเวลากันประมาณสัก สิบ นาทีนะครับในการที่จะแบ่งปันนะครับ Mindset ดีๆเช้านี้นะครับ วันนี้ตื่นเช้าคุณคิดถึงสิ่งใดก่อนอ่านั่นน่ะคือคำถามนะครับ ตื่นเช้านะครับคุณคิดถึงสิ่งใดก่อน นั่นคือสิ่งสำคัญครับที่จะกำหนดชีวิตคุณนะครับ ทั้งวันนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่าเออสิ่งที่มันกำหนดความคิดของเรานะครับ คือในช่วงอารมณ์ก่อนนอนดีกว่าอันนี้ก่อนนอนน่ะคุณมีอารมณ์ใดกับตัวเอง ตื่นเช้ามาคุณก็จะมีความคิดกับตัวเองอย่างนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆ ให้สังเกตตัวเองนะครับว่าก่อนนอนน่ะก่อนนอนนะครับ เรารู้สึกอะไร ก่อนนอนสวัสดีครับอ่ะพี่วิไลพรสวัสดีครับ ก่อนนอนเรารู้สึกอะไร เรามีช่วงอารมณ์อะไร เวลาที่เรามีช่วงอารมณ์อะไรก่อนนอนนะครับ จิตใต้สำนึกนะครับ จะเก็บความทรงจำนั้น จะเก็บทุกๆอย่างที่อยู่ในอารมณ์นั้น มาสร้างเป็นเรื่องราวบางอย่าง แล้วก็สร้างเป็นความคิดของเรา เพราะอารมณ์เป็นต้นกำเนิดของความคิดอีกครั้งนะครับ อารมณ์เป็นต้นกำเนิดของความคิด และทำไมถึงบอกว่าช่วงเวลาก่อนนอนเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาก่อนนอนนะครับ เป็นช่วงที่จิตสำนึกเนี่ยมันไม่ต่อต้านการทำงานต่างๆนานาละ เวลาที่เราจะอินพุตข้อมูลเข้าไป โดยเฉพาะเวลาที่เราง่วงงัวเงียนะครับ มันก็จะรับเอาเต็มๆ เพราะฉะนั้นช่วงก่อนนอนสำคัญมากว่าคุณรู้สึกอะไร คุณมีอารมณ์อะไร มันจะรับเอาเต็มๆครับในสิ่งที่คุณรู้สึก เพราะฉะนั้นเมื่อมีความรู้สึกนะครับ ในระหว่างที่คุณนอนหลับนะครับ ในช่วงนั้นล่ะ ไอ้ความรู้สึกเนี้ยจิตใต้สำนึกก็ปั้นนะคะ ปั้นเป็นสตอรี่บางอย่าง เป็นเรื่องราวบางอย่าง ทำให้ตอนใกล้เช้าหรืออาจจะเป็นเช้าตรู่เนี่ย คุณคิดถึงอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นตอนที่คุณนอนหลับแล้วคุณฝันอะไรบางอย่าง หรือคุณมีความคิดบางอย่างแทรก นั่นหมายหมายความว่าบางคนก็เรียกว่าความคิดที่มันหลอกหลอนอ่าคิดถึงที่เรียนกับโอป้าขอบคุณครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนจึงมีความคิดบางอย่างที่มันดูหลอกหลอน เฮ้ยอยากจะลืมเรื่องนี้ ไม่อยากจำเรื่องนี้ แต่ทำไมเรื่องนี้มันวนเวียนวนเวียนอยู่ในหัว เพราะฉะนั้นหลายคนมีความเครียดและกังวลว่าเออฉันอยากจะลืมเรื่องนี้ ฉันไม่อยากจำความเจ็บปวดบางอย่าง แต่เรื่องเหล่านั้นนะครับ มันแทรกมาอยู่ในหัวเราตลอดเวลา พอมันแทรกมาอยู่ในหัวเราตลอดเวลา ทำยังไงอะโอป้ามันจะหายไป ทำยังไงมันจะออกไป ทำอารมณ์ หรือสังเกตอารมณ์ หรือสร้างอารมณ์บางอย่างก่อนนอน และนั่นแหละจะเป็นตัวสร้างแพทเทิร์นความคิดของคุณในตอนดึกหรือตอนเช้าครับ และส่วนใหญ่ครับ เมื่อมันมีความคิดเกิดขึ้นในร่างกายของเรานะครับ แปลกมากเลยครับ ที่เซลล์ประสาทของเราทั้งร่างกายเนี่ยมันจะเชื่อ มันจะเชื่อในสิ่งที่หัวหน้าของพวกมันบอก เพราะอะไรครับ เมื่อวันนี้หัวหน้าหรือบอสคุณบอกว่าถ้าทำงานแบบนี้มันจะได้ผลลัพธ์แบบนี้คุณก็ต้องเชื่อบอสของคุณถูกไม่ถูก เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าเซลล์ประสาทที่อยู่ในร่างกายของเรา แขนขามือเราหรือร่างกายหรือตาของเราหรือทุกๆอย่างในตัวเรานะคะ Good morning ค่ะพี่ก้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใต้สำนึกครับมันเหมือนบอสใหญ่ และเซลล์ประสาทในร่างกายนะครับ มันก็คือตัว neuron หรือเซลล์ประสาทตามร่างกายเนี่ยมันก็ทำงานตามเจ้าบอสใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นเวลาบอสใหญ่บอกว่าเออก่อนนอนเนี่ยนะครับก่อนนอนเนี่ยเลขาส่งความรู้สึกมาว่าเครียด กังวลอ่ะสมมติว่าคุณเครียดเรื่องเงิน พอตอนกลางคืนมันก็เลยไปปฏิปต่อสร้างเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการเงินของคุณ ซึ่งมันจะสร้างเรื่องราวอะไรคะโอป้าฉันอยากรู้ในร่างกายมนุษย์นะครับในจิตของมนุษย์เนี่ยมันมีแฟ้มอารมณ์อยู่เป็นหมื่นๆแฟ้มเลย เพราะฉะนั้นแฟ้มอารมณ์อะไรที่คุณคิดซ้ำบ่อยๆเจอซ้ำบ่อยๆทำมันซ้ำบ่อยๆมันจะเป็นแฟ้มที่หนามากๆและแฟ้มที่หนามากๆเนี่ยแหละครับที่มันทำให้มันเกิดการประทุหรือบ้านเราเรียกภาษาง่ายๆว่าของขึ้น <laughs> เออของขึ้นเคยเป็นไหมครับแบบโหใครพูดเรื่องราวบางอย่างที่มันกระทบกระเทือนเราแม่งของขึ้นเออมันเป็นอย่างนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยแฟ้มอารมณ์อะไรที่มันเกิดบ่อยเกิดซ้ำเกิดบ่อยๆเกิดแบบอยู่นั่นน่ะ นั่นแหละครับมันจะไปประทุดังนั้นเพราะฉะนั้นแฟ้มอารมณ์ที่ใหญ่ก็จะเอาเรื่องราวที่อยู่ในแฟ้มนั้นนะมาสร้างเป็นเรื่องราวเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณลองสังเกตได้ไหมครับสวัสดีครับ ว่าสวัสดีครับพี่เพชรและพี่ป้อมนะครับลองสังเกตดีไหมครับว่าเราคิดเรื่องใดบ่อยที่สุดในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาพิมพ์มาเลยครับคุณคิดเรื่องใดบ่อยที่สุดในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเจ็ดวันที่ผ่านมาคุณคิดเรื่องใดบ่อยที่สุดเอาแบบบ่อยที่สุดนะครับแน่นอนครับคุณคิดหลายเรื่องมากๆแต่เรื่องใดอ่ะที่คุณคิดบ่อยที่สุดลองวิเคราะห์มาตอนนี้ได้ไหมครับว่าเอ๊ะฉันคิดเรื่องเงินหรือเปล่าอ่ะเราอาจจะแบ่งเป็นประเภทสุขภาพการเงินความสัมพันธ์ครอบครัวการท่องเที่ยว อะไรก็ได้ครับลองคิดมานะครับว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาแม่งกังวลเรื่องอะไรวะนั่นแหละครับไอ้ตัวที่มันกังวลบ่อยๆนั่นแหละครับ มันอาจจะเป็นหนึ่งใน เรื่องราวบางอย่างที่อยู่ในแฟ้มเหล่านั้นเช่นสมมติว่าคุณกังวลเรื่องความรักของคุณแล้วบังเอิญว่าแฟ้มความรักคุณมันใหญ่มากๆนั่นแหละครับมันก็จะสร้างเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวกับความรักให้คุณเห็นภาพเดิมซ้ำๆหรืออาจจะเห็นภาพใหม่ที่ทำให้คุณดูกังวลสภาวะของจิตนะครับที่ไม่แน่นอนมันจะมีอยู่สองอย่างครับข้อหนึ่งครับวกกลับไปอดีตมันก็จะเล่นภาพเก่าให้คุณเห็นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเช่นความรักการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณเห็นซ้ำๆเนี่ยคือจิตที่ไม่แน่นอนและจิตที่ไม่แน่นอนอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นภาพซ้ำแต่เป็นภาพซ้ำที่อยู่ในอนาคตครับคือภาพที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลแสดงว่าสองภาวะนี้โอเคไหมครับไม่โอเคภาวะที่ไปติดอยู่กับอดีตกับภาวะที่ไปติดอยู่กับอนาคตอันเนี้ยไม่โอเคแต่ภาวะที่ดีที่สุดคืออยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นฉันจะห้ามความคิดฉันได้อย่างไรล่ะโอป้า เมื่อบางทีมันคิดโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสั่งได้ในเมื่อเรารู้ว่าจุดกำเนิดทุกอย่างก็คืออารมณ์ เราจะต้องสร้างอารมณ์ในระดับสติรู้ตัวก่อนนอนให้เรียบร้อย เพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยตอนนอนตอนหลับลึก มันจะเป็นเล่นกับแฟ้มไหนวะ เพราะฉะนั้นคุณสังเกตว่าสมมตินะบางวันคุณสวดมนต์ไหว้พระคุณทำจิตใจแจ่มใสต่างๆนานาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมาแล้วรู้สึก feel good <laughs> มันไม่เกี่ยวกับการนอนเร็ว มันไม่เกี่ยวกับการนอนเยอะๆ การนอนเยอะนอนเร็วไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะสดชื่นเลย คุณลองสังเกตไหมครับ สามวันเนี่ยคุณลองคิดเรื่องเครียดๆดู แล้วคุณนอนหลับไป ตื่นมาแม่งแบบแทบแทบจะเจ๊งกระบงนะครับ คือแบบปวดหัวมาก แต่ถ้าคุณนอนหลับแบบสบายใจ คุณจะตื่นมาสดใสเหมือนโอป้าอีสานนี่แหละครับ <laughs> เออ คุณก็นอนหลับแบบสบายใจ วิธีการสบายใจหลายคนมีหลายแบบครับ เช่น สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ฟังเพลงคลาสสิก อ่านการ์ตูน อ่ะ บางคนต้องอ่านการ์ตูน บางคนดูซีรีส์แล้วฉันฟินต่อใจก็ได้ครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ อย่าเอาเรื่องราวบางอย่างที่มันเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งเข้ามาใส่ในหัวเลยก่อนนอน เช่น ดูซีรีส์ก่อนนอน อันนี้ไม่ค่อยแนะนำครับ ถึงแม้ว่าซีรีส์เกาหลีหรือหนังหรือละครเนี่ยที่มันจะดีต่อใจเรา มันแค่ให้ความพึงพอใจระยะสั้น ในโลกใบนี้นะครับ มันมีสิ่งที่น่าค้นหาเยอะนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะไปสู่เป้าหมายเราให้สำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ ไม่ใช่แค่เรื่องความคิด แต่มันยังมีในเรื่องความพึงพอใจอีก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันเรื่องความพึงพอใจ บางคนบอกโอ้โหดูขาดตอน <laughs> นะครับ เพราะเดี๋ยวโอป้าต้องไปเรียนละนะครับ มีเวลาประมาณอีก สามสี่ นาทีเท่านั้นนะครับ ที่อยากจะแบ่งปันคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เวลาที่เราอ่ะเฮ้ยยอมดูซีรีส์เกาหลีดีกว่า โอป้าบอกทำอะไรที่มันดีต่อใจก็เลยอ่ะดูซีรีส์เกาหลีแล้วกันก่อนนอน ปรากฏว่ามันมีเรื่องราวบางอย่างครับ เข้ามาอยู่ในหัวเรา ซึ่งเป็นเรื่องซีรีส์นั่นแหละ เป็นเรื่องราวในซีรีส์ และน่าแปลกครับ เรื่องไหนที่เราดู หนังเรื่องไหนที่เราดู ละครเรื่องไหนที่เราดู มักจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่แฝงอยู่ในซีรีส์หรือละครนั้น ใกล้เคียงกับเรื่องราวบางอย่างของชีวิตคุณ ถ้าไม่ช่วงชีวิตนี้ก็อีกห้าปีย้อนหลัง ห้าปีย้อนหลัง สิบปีย้อนหลัง สิบห้าปีย้อนหลัง จริงไหมครับ เรื่องราวบางอย่างที่คุณดูครับ แค่คล้ายกัน และยิ่งไปกว่านั้นครับ น่ากลัวกว่านั้น เวลาคุณดูซีรีส์ เวลาคุณดูละครแล้วคุณอิน โดยเฉพาะหนังเมียหลวงตบเมียน้อยหรือเมียหลวงแบบกรีดกราดหรือหนังแบบครอบครัวร้าวฉานมันอินครับ และนั่นแหละครับทำให้คุณถูกดูดเข้าไปในประสบการณ์ และจิตใต้สำนึกมีความพึงพอใจระยะสั้น และน่าแปลกครับ จิตใต้สำนึกชอบวิ่งเข้าหาความพึงพอใจระยะสั้นมากกว่า เช่น นอนตื่นสายสิ มันจะได้ดีๆ เออไม่ต้องตื่นเช้าหรอกมันดี เพราะว่าที่นอนมันนุ่ม เออ หรือบางทีแบบทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกพอใจตอนเนี้ย เออ เออ พอใจตอนเนี้ย เช่น เฮ้ยกินเบียร์มันจะได้เมาจะได้ลืมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ลืมความเครียดของคุณที่เป็นมาหรือเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ของคุณนะครับ คุณมักจะวิ่งเข้าหาความพึงพอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เวลาที่เราจะทำเป้าหมายให้สำเร็จ หรือเราอยากจะมีผลลัพธ์ในชีวิตเราไวๆทำไมใครบางคนนะครับเจ็บมี skill ดีมากๆแต่ถูกเบรก เบรก pattern โดยความพึงพอใจ โอเคไหมเราหลายคนถูกเบรก pattern โดยความพึงพอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยความพึงพอใจมันมีหลายแบบ ซึ่งคุณสามารถไปเรียนรู้นะครับตัวที่มัน advance ได้ในคลาสแหกหัวรวยห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราก็เลยอยากจะฝากคลาสนี้ไว้ด้วยนะครับในช่วงเช้า <laughs> นะครับแหกหัวรวยห้านะครับเป็น mentoring นะครับเป็นคลาสที่เรา private แบบกลุ่มเล็ก รับแค่รุ่นละ ยี่สิบ คนรุ่นแรกจบละนะครับเหลือรอขึ้นซูมนะครับเรารับรุ่นละยี่สิบ คนนะครับ <laughs> บางคนโชว์เลขห้าทำไมใช่ไหมครับ เรารับรุ่นละ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะครับ และคลาสนี้นะครับเป็นคลาสที่เราซูมติดตามคุณมากถึง แปด สัปดาห์นะครับ แปด สัปดาห์หรือ แปด weeks นั่นเองนะครับ และยังมีการโทร call coaching อีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าคุณอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศสามารถคุยได้หมดนะครับ คุณอยากจะ call แบบเห็นเงาหน้าโอป้าก็ได้ หรือคุณอยากจะโทรแบบธรรมดาก็ได้ แล้วแต่คุณจะจะนะครับ เราให้การ call coaching หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งปกติถ้าคุณจะ call coaching กับโค้ชนะครับที่จบแบบมีใบ cert เนี่ยเอาง่ายๆครับขั้นต่ำเนี่ยประมาณ หกพัน อยู่ละนะครับ หกพัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับประมาณนี้นะครับ และเรายังมีการติดตาม แปด สัปดาห์ และมีไลน์กลุ่ม support และยังมีชีตเรียนส่งให้คุณถึงบ้าน ในกรณีที่คุณอยู่ต่างประเทศเรามีแบบอีบุ๊กให้นะครับ และที่สำคัญคุณจะได้รู้โครงสร้างบางอย่างนะครับ ที่มันสร้างให้คุณหยุด pattern หรือ หยุด pattern หรือสร้าง pattern ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างการทำบางอย่างให้ตัวเองสำเร็จเนี่ยมันมีโครงสร้าง คุณต้องเข้าใจนะครับ ถ้าคุณอ่านหนังสืออย่างเช่นของ Rich Dad Poor Dad ใช่ไหมครับ หรือแบบพวกพ่อรวยสอนลูกอะไรต่างๆเนี่ยหรือ T. Harv Eker คุณจะเจอประโยคนึงครับ ที่เรียกว่าความสำเร็จนะครับ มันเป็นสูตรที่ส่งต่อได้เสมอครับ และความสำเร็จที่มันเป็นสูตรส่งต่อ หมายความว่าสูตรนั้นเนี่ยถูกวิเคราะห์มาแล้วว่าใช้แล้วเกิดผลลัพธ์ซ้ำๆซ้ำๆโดยเฉพาะกับคนสำเร็จระดับโลก และโครงสร้างทั้งหมดนี้เรานะครับรวบรวมไว้ให้คุณในแหกหัวรวยห้า มันเป็นคลาสที่เป็น mentoring ปกติคุณอยากได้ mentor ติดตามคุณอยากโทรกับหาโค้ชของคุณ อยากจะไลน์บ้างอ่ะอยากจะคุยกันแบบเนี้ยคุยกันแบบเห็นหน้ากันถูกไหมครับ แต่เรามีคลาสออนไลน์ครอบไว้ให้อีก สิบ วัน เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมองว่านี่คือคลาสออนไลน์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ นี่เป็นคลาส mentoring แต่เราแค่อยากจะให้คุณเนี่ยเข้าใจแก่นของสมอง เข้าใจแก่นของอารมณ์และความพึงพอใจ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยปกติคุณไป mentor ที่อื่นน่ะคุณได้แต่โทร mentor นะเว้ยคุณยังไม่รู้เลยว่าใจจี้จุดใจดำอะอะไรที่มันแทงใจดำคุณที่ทำให้คุณไม่ได้เป้าหมาย คุณไม่ไม่รู้เลย มีแต่ฟังเขาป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 าอ่ะนักเรียนทำหนึ่งสองสามสี่ห้านะ แล้วเราก็ไปทำตามเขา แต่สุดท้ายคุณเห็นไหมครับว่าบางคนมี mentor ก็ไม่ได้ยั่งยืน บางคนมี mentor ก็ไม่ได้แปลว่าได้ผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่แม่งทำตามคำสั่งเขา แค่นั้นจบ แต่ไม่ครับ สิ่งนี้เราให้คุณตระหนักรู้ด้วยตัวเองก่อนว่าอะไรอ่ะที่มันฉุดรั้งคุณ และอะไรที่จะทำให้คุณไร้ตัวเองไปต่อได้ใน สิบ วันเต็ม และแต่ละ day นะครับ สอนไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรู้โครงสร้างนี้ทั้งหมดในการสร้างแรงขับเคลื่อนด้วยตัวเอง สร้างความพึงพอใจด้วยตัวเอง และสร้างอารมณ์ เมื่อคุณได้โครงสร้างนี้ทั้งหมด เวลาคุณ mentoring กับโอป้าแปดสัปดาห์ คุณจะ get ใน get มากขึ้น เพราะเรามีตัว schedule planner ให้กับคุณในเวลาทั้งหมดแปด week เช่นเดียวกัน หมายความว่า schedule นี้คุณทำทั้งหมดแปด week และโอป้าก็ตามคุณทั้งหมดแปด week นะครับ มีอย่างเดียวคือคุณไม่ได้ทำครับ และมีอย่างเดียวคือคุณไม่ได้ feedback และพัฒนามัน แค่นั้นเอง มันมีแค่นั้นครับที่คุณจะไม่ได้ผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นความสำเร็จมันไม่เคยต้องรอนานถึงหนึ่งปี โอป้านะครับสามารถทำรายได้เร็วสุดเนี่ยคือ แปดแสน บาทภายใน ยี่สิบ วันนะครับ เคยทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองนะครับที่ไม่เคยแตะเงินแสนคุณก็สามารถทำได้ เพราะตอนที่โอป้าอยู่ในงานประจำเงินเดือน หกหมื่นห้าพัน ไม่เคยแตะแสนเลยแม่เจ้าคิดว่าแม่งแบบสามปีถึงจะแตะเงิน หนึ่งแสน บาทได้ โอ้โห อันนั้นคือความคิดที่เก่ามากๆแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถทำรายได้นะครับหกหลักถึงเจ็ดหลักภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีย้ำนะครับ ถ้าคุณเรียนกับที่อื่นแล้วคุณต้อง fix ว่าหนึ่งปี bye bye จ้ะแต่ถ้าคุณเรียนที่เพจนี้นะครับที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้ เพราะคนที่บอกคุณทำมาก่อนแล้วด้วยโครงสร้างบางอย่างและหลาย ๆ อย่างนะครับที่เราเรียนมาศาสตร์ในของแหกหัวรวยห้าเป็น Ultimate Success Formula เป็นศาสตร์แห่งความสำเร็จแบบ NLP นะครับ NLP คุณก็อาจจะงงนะครับมันคืออะไรนะครับมันคือการใช้ภาษานะครับสื่อสารกับสมองร่างกายและใจนะครับที่ทำให้เราได้ผลลัพธ์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งเหล่านี้มีปรากฏใน YouTube ครับในเรื่องของเซลล์ประสาทนิวรอน หมายความว่าวันนี้เราสามารถเปลี่ยนคนที่ถังแตกล้มเหลวให้มาสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งเพราะเราสร้างทางเดิน neuron ใหม่ สร้างความเชื่อใหม่ ความเชื่อใหม่สามารถสร้างได้วันนี้ต่อให้คุณมี skill ดี แล้วคุณเดินไปข้างหน้า แต่คุณยังมีบางอย่างที่มันฉุดรั้งคุณอยู่ภายใน คุณก็จะหยุดในระหว่างทาง แม้จะเป็นเรื่องใหม่ แต่ของเดิมมันยังอยู่ที่คุณไม่ถูกเคลียร์ มันก็จะหยุดในเรื่องใหม่ พอคุณเปลี่ยนแบรนด์ใหม่ พอคุณย้ายเอ่อ branding ใหม่ หรือขายออนไลน์เจ้าใหม่ หรือคุณจะไปเริ่มงานใหม่ มันจะมีสิ่งที่ฉุดรั้งคุณอยู่ อันนี้ให้เชื่อนะครับ เพราะว่าคนใกล้ตัวโอป้าก็เจอแบบนี้ครับ เขาเปลี่ยนอย่างเงี้ย เปลี่ยนแบรนด์มาประมาณสามแบรนด์ละ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขามี เอส อี อี อะไรบางอย่างนะครับ เอส อี อี ก็คือประสบการณ์นะครับ ที่มีอารมณ์ร่วมบางอย่างกับเรื่องเกี่ยวกับทางการเงินและการเติบโต เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับจากใครบางคนที่เอกใกล้ตัวเราและหลายๆคนด้วย เขามีปัญหาครับเมื่อเติบโตจะสูญเสียทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไปย้ายแบรนด์ใหม่ ย้ายแบรนด์ใหม่ ย้ายแบรนด์ใหม่ หรือย้ายที่ที่ขายออนไลน์ใหม่หรือทำธุรกิจใหม่ มันจึงไม่สามารถเติบโตได้ เพราะมันยังมีตัวความเชื่อที่จำกัดหรือ limiting belief อยู่ โอเคไหมครับ อยากมีผลลัพธ์แต่ถูกเบรกเพราะความพึงพอใจอ่าสวัสดีครับพี่มิกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะครับเราจะฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเรียนแหกหัวรวยห้ารุ่นสองนะครับคุณสามารถลงทะเบียนได้รุ่นสองรับเพียงยี่สิบคนนะครับราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถูกมากนะครับเพราะคุณได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับแปดสัปดาห์เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงตอนนี้คุณจะมีเวลาที่ค่ะ พรูอ่าซูมนะครับและติดตามจนถึงสิ้นปีนี้ หมายความว่าความสำเร็จของคุณสามารถสร้างได้นะครับโอป้าเคยทำมาแล้วครับในการ challenge ตัวเองแค่ไม่กี่วันนะครับสามารถที่จะแตะเจ็ดหลักได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แทบไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องแทบจะใช้แบบการจุกจิกจุกจิกจิกไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถทำงานอยู่กับตัวเอง และสิ่งที่เราติดตามคุณคือสิ่งที่คุณเป็นมันอยู่แล้วเลยคุณอาจจะทำมันเพิ่มเช่นบางคนเป็นครูเป็นโค้ชออนไลน์บางคนเป็นแม่บ้าน หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเราเองก็คือ consult ผู้ประกอบการมาหลายเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ way ของคุณนะครับแล้วก็ทำโครงสร้าง planner นี้ planner นี้มี support คุณทั้งหมด แปด สัปดาห์ครับและการ mentoring คุณสามารถโทรนัดนะครับหรือคุณนัดใน inbox ได้ครับว่าคุณจะสะดวกโทรวันไหนนะครับโอ้โหมีเยอะมากนะครับรวมถึงในไลน์กลุ่มเราอยู่กันทั้งปีนะครับและเราจะแยกไลน์กลุ่มเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้นะครับจะได้ไม่สับสนกันโอเคไหมนะครับ แต่นะครับข่าวดีก็คือ สิบ คนแรกนะครับที่สมัครนะครับคุณสามารถสมัครได้ในราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับถูกมากนะครับคือจริงๆแค่การโทรเนี้ยแม่งก็แบบตีไปแล้วนะ ห้าพัน นะครับเออยังมีการติดตามอีกนะครับและการติดตามของเราไม่ได้จำกัดช่วงเวลานะครับไม่ได้จำกัดช่วงเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราเจอกันในแหกหัวรวยห้าวันนี้ฝาก Good Mindset ไปตอนเช้านะครับเดี๋ยวโอป้าต้องซิ่งไปเรียนแล้วนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับเจอกันเช้าพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ